ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับผม นะครับหลังหวยออกนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร2ตัวล่างนะครับชุดเดียวนะครับผม นะครับก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตร2ตัวล่างในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับผมคำนวณย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับผมในงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ1กรกฎาคม นะครับ1กรกฎาคม65นะครับผมก็มีอยู่ชุดหนึ่ง นะครับที่ เข้า เป็นตัวกลับ นะครับก็คือ2ตัวล่าง4ชุดนะครับผม นะครับก็คือ มา16นะครับ16นะครับมาเป็นตัวกลับนะครับ นะครับผม นะครับ2ตัวบนนะครับก็ ไม่เข้านะครับผมก็เข้าแค่สูตรเดียวนะครับก็คือสูตร ล่าง4ชุดนะครับ ผมก็มาดูสูตรใหม่กันนะครับผมนะครับก็คือสูตร2ตัวล่างชุดเดียวนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นบวกร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกด้วย4คงที่นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักพันบวกหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย <coughs> นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข5 นะครับบวกร้อยบนก็คือเลข0บวกหน่วยล่างก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ5บวก5บวก0บวก6บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ20นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับผม ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลข5บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข5บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ5บวก5บวก5บวก6บวก1นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ22นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับจาก ทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ0 2นะครับ ผมเลข0ก็มาในหลัก10ตรงๆนะครับเลข2ก็มาในหลักหน่วย ตรงๆนะครับก็คือ02นะครับในสูตรชุดเดียว นะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่ออก319196นะครับเลขท้าย2ตัวก็คือ02นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับผมเราก็ใช้หลักหมื่น นะครับก็คือเลข1นะครับบวกกัน2ครั้ง นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข1นะครับบวกหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลัก10นะครับ1บวก1บวก1บวก2บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ9นะครับเราก็จะได้เลข9นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลข1บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข9 บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ1บวก9บวก9บวก2บวก1นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ22นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัว ครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ9 2นะครับเลข9ก็มาในหลัก10ตรงๆนะครับเลข2ก็มาในหลักหน่วย ตรงๆนะครับก็คือ92นะครับในสูตร2ตัวล่างชุดเดียว นะครับ ผมมาดูในงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่ออก361807นะครับเลขท้าย2ตัวนะครับเลขล่างนะครับก็คือ92นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้ง นะครับก็คือเลข6บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลัก10นะครับ6บวก6บวก8บวก2บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ26นะครับเราก็จะได้เลข6นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลข6บวกหลักพัน2ครั้งก็คือเลข1นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ6บวก1บวก1บวก2บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 11นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ1กรกฎาคม65นะครับผลที่ออกนะครับก็คือ6 2ตัวล่างนะครับก็คือ61นะครับ เลข6ก็มาในหลัก10ตรงๆนะครับเลข1ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ61นะครับในสูตร2ตัวล่างชุดเดียวนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข8นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข4นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ8บวก8บวก4บวก1บวก4นะครับ8 3 24นะครับ24บวก1ก็ได้25นะครับเราก็จะได้เลข5นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผม นะครับเราก็ใช้หลักหมื่น นะครับก็คือเลข8บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข1 นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวก1คงที่นะครับอีก1ครั้งนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก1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 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ12นะครับเราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมก็คือ52นะครับ5225นะครับได้ตัวเด่นมานะครับผม ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล นะครับในงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ5225นะครับผม จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ